อย่างน้ำสะอาดที่จะบริโภคมันหายาก น้ำในห้วยมี แต่ห้วยมันไหลผ่านอะไรมาบ้าง ผ่านสวนยางผ่านสวนอะไรต่ออะไรมา แล้วเขาฉีดยาฆ่าหญ้ามาน้ำเขียวปึด อย่างฤดูฝนน้ำหลากมามันก็ขุ่น ตั้งแต่เข้าเขตเมืองกาญมาจะมีภูเขาซ้ายขวามาตลอดตามร่องเขามา เรามาตามร่องแม่น้ำมาเนี่ย ในบนเขานั่นน่ะ มันจะมีแร่ธาตุต่างๆ ตั้งแต่แร่ทองคำ แร่ดีบุกแร่ตะกั่ว ในเมืองกาญเนี่ยเป็นแหล่งทรัพยากรที่เป็นแร่ ส่วนมากเรารู้ไหมว่ามีแร่ยูเรเนียมอยู่ในตะกั่ว พวกเราอยู่ในป่าในบ้านในเมืองไม่รู้จักหรอก พิษสารตะกั่วก็เอามารักษาที่โรงพยาบาล รักษาโรงพยาบาลเสร็จก็กลับไปบ้านก็ไปกินน้ำตะกั่วอีกคือเก่าก็คือเก่ามีอะไรแตกต่าง ไปกินน้ำที่สารเคมี เพราะเราไม่มีน้ำสะอาดบริโภค
ตอนนี้ที่ที่หลวงปู่สั่งให้มาทำงานงวดนี้มีสี่โรงเรียนนะก็คือเรามีขนาดกำลังผลิต หกพัน ลิตรต่อวันสามโรงเรียน แล้วก็ สามพัน ลิตรต่อวันหนึ่งโรงเรียน นั่นคือนั่นคือตัวตัวตัว main main product ที่เราจะติดตั้ง แต่อันนี้ก็คือเป็นเป็นเรามาซ่อมบำรุงให้กับทางโรงเรียน ตอนนี้ที่ สามพัน ลิตรมีโรงเรียนเหมืองสองท่อนะหกพัน ลิตรก็มีโอเคโรงบ้านห้วยเสือโรงเรียนบ้านห้วยเสือ โรงเรียนวัดป่าถ้ำภูเตย แล้วก็โรงเรียนบ้านทุ่งเสือโทน
ตอนที่ใช้นี่พอเราใช้แล้วปวดท้องครึ่งไส้อาเจียนมันหลายอย่าง เพราะว่าผลเลือดในใน ในตะกั่วอยู่ในผลเลือดนี่มันสูงมากต่ำมาก
แต่บ้านบ้านคิตตี้เนี่ยนะผลกระทบก็มีคือเด็ก เด็กใช่ป่ะบางทีก็เล่นฝุ่นเล่นอะไรมันผลกระทบมันมีแน่แต่ว่าคิตตี้ล่านาลาเต็ง
จริงๆแล้วนะคะที่เขาคุยกันคือคิตตี้บนเยอะกว่า
เราเรียนก็มี
เหรอ
ปริมาณสารตะกั่วเยอะกว่าเด็กคิตตี้ล่างเพราะว่าเพราะว่าพอเขามาดูจริงๆตรงนี้เป็นที่ศักยศักยภาพแร่
อืม อ่า
ในพื้นที่เขาจะมีพื้นที่ที่เป็นสารตะกั่วเยอะ
อืม
อ่าเขาก็เลยรณรงค์ว่าเราตรงไหนที่มันเป็นศักยภาพแร่พื้นที่ที่มีตะกั่วเยอะเราจะไปทำแต่เมื่อไหร่ที่เราไปไปไปทำไปทำไร่ไถนามันจะเหมือนไปก่อกวนมันก็จะไหลลงมากับฝุ่นกับน้ำพวกเนี้ย อ่ากับน้ำเนี่ยเขาบอกว่ากับฝุ่นเนี่ยฝุ่นที่เราวิ่งไปวิ่งมารถเนี่ยก็คือมีตะกั่วด้วยนะ เวลาเราเวลาเราหายใจเข้าไปหรือเวลาเราอ่ามีผลผลิตเนี่ยเขาจะมีมีบริเวณ เป็นจุดไว้เลยนะคะว่าตรงไหนที่ตะกั่วเยอะตะกั่วไม่เยอะ ถ้ายังไม่เกินปริมาณมาตรฐานกี่มิลลิกรัมที่เขากำหนดไว้อะสามสิบมิลลิกรัมอะไรเนี่ยตลอดก็เราก็เขาก็ยังยังให้แบบว่าเจาะเลือดแล้วก็ดูควบคุมไม่ให้ไปไม่ให้ไปอย่างที่บอกค่ะไม่ให้ไปสัมผัสกับอ่าไม่ให้ไปนะ กินไอ้พวกปลากุ้งหอยปูปลาปลากินได้แต่ไม่ให้กินเครื่องในอ่าหอยกุ้งอะไรพวกเล็กๆเนี้ยแล้วก็พยายามอย่าไปดื่มน้ำ ในลำห้วยแต่เด็กเราบางทีเขาก็ดื่มน้ำในลำห้วยดื่มน้ำก๊อกน้ำอะไรพวกนี้ก็มาจากลำห้วยเหมือนกันนะคะ ตอนเริ่มต้นของงานโครงการน้ำดื่มสะอาดเนี่ยคือเราได้เอาน้ำน้ำดิบตัวอย่างจากแต่ละโรงเรียนไปวิเคราะห์ อย่างเมื่อปีแล้วที่เราไปตำบลห้วยกระเหย่งก็ไปวิเคราะห์บางโรงเรียนเนี่ยมีค่าเชื้อจุลินทรีย์อีโคไลฟอร์มสูง จ้ะก็ เราไอ้ตัวเชื้อจุลินทรีย์ตัวเนี้ยมันมีผลกับระบบโรคทางเดินอาหารก็เลยเป็นที่มาว่าโอเคถ้าเราสามารถจัดหาน้ำดื่มสะอาด ให้นักเรียนได้มันก็ช่วยเรื่องสุขภาพนักเรียนนั่นก็เป็นสิ่งที่หลวงปู่คิดว่ามันเป็นแนวทางที่สามารถ ช่วยเยาวชนของเราเครื่องกรองน้ำระบบ อาร์ โอ ซึ่งตอนนี้ถือว่าระบบ อาร์ โอ ดีที่สุดในระบบอุตสาหกรรมเครื่องกรองน้ำแล้ว นะ คือคนอื่นอาจจะพูดว่าระบบ อาร์ โอ มันเป็นบริสุทธิ์เกินไปสำหรับการกรองน้ำแต่พูดถึงสภาพน้ำ น้ำดิบที่เนี่ย กับเครื่องกรอง อาร์ โอ ผมว่าเครื่องกรอง อาร์ โอ มีประสิทธิภาพเพียงพอที่ที่จะทำให้น้ำบริสุทธิ์สะอาดพอสำหรับนักเรียนการที่โรงเรียนแต่ละโรงเรียนพูดต่อๆกันจากผอ.คนที่หนึ่งพูดถึงผอ.โรงเรียนที่อื่นก็
ว่าทุกคนรู้ว่าโอ้หลวงปู่ทำให้โรงเรียน และผอ.มีโอกาสได้เห็นเครื่องที่หลวงปู่ไปติดตั้งเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งเป็นเครื่องค่อนข้างใหญ่กำลังผลิตสูง ซึ่งก็เหมือนกับว่า ทางโรงทางผอ.โรงเรียนทางคณะกรรมการสถานศึกษาก็ก็เหมือนกับทำจดหมายขอความอนุเคราะห์มาทางที่หลวงปู่กับทางมูลนิธิ ก็หลวงปู่ก็มารับรับพิจารณาแต่ใจใจใจท่านอ่ะมีมีตั้งไว้อยู่แล้วว่าถ้าถ้าท่านมีกำลังพอ ท่านจะทำให้ทุกโรงเรียนในอำเภอทองผาภูมิท่านไม่เลือกปฏิบัติ
กระบวนการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็คือการแนะนำการใช้งานของเครื่องกรองน้ำนะครับ เริ่มต้นนะครับ คือคือนี่คือเมนไฟฟ้าครับที่เข้ามาครับ
ค่ะ
เรายกขึ้นมาปุ๊บ อันนี้คือเมนของตู้น้ำเย็นครับ ครับ
อืม
อันนี้คือปั๊มปั๊มจ่าย ครับ อันนี้คือปั๊มสูบน้ำดิบบาดาลครับ
ค่ะ
ส่วนตัวนี้คือเครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ อ่าครับโอเคอันนี้เครื่องก็เริ่มทำงานกันแล้วครับโอเค
อ๋อ ค่ะ
อันนี้เรามาดูทางนี้ครับ วาล์วน้ำ วาล์วน้ำจะมีอยู่สองจุดนะครับ ครับ จุดนี้คือน้ำดิบบาดาลครับ
ค่ะ
นะครับ เพื่อเข้าแท้งเก็บ น้ำดิบบาดาลครับ ถ้าปิด <coughs> ครับ น้ำจะไม่เข้าแท้งครับ
ค่ะ
ควรเปิดไว้ตลอดครับอ่าครับ
ห้ามปิด
อ่าครับ จุดนี้ คือน้ำที่ เข้าไปหาปั๊มสูบน้ำดิบครับ เวลาปิด ทุกอย่างจะตัดออโต้หมด ปั๊มจะไม่ทำงาน
ค่ะ
เครื่องก็จะไม่ทำงาน ในกรณีที่น้ำหมด อ่าครับ โอเค
อืม ค่ะ
ครับอ่ามาจากนี้
เครื่องเครื่องจะตัดอัตโนอัตโนมัติเลยใช่ไหมคะ
อ่ะถูกถูกต้องครับ ถ้าถ้าในแท้งนี้ไม่มีเครื่องจะตัดหมดครับ ครับ
ค่ะ
อ่าครับ ปั๊มตัวนี้สูบน้ำดิบเข้าไปหาเครื่องกรองน้ำ
ค่ะ
อ่าครับ ในกรณีที่น้ำหมด ครับ
อ๋อ
เครื่องจะไม่ทำงานต้องมากด reset เพื่อให้ปั๊มทำงานใหม่ อ่าครับอาจารย์นะอ่าครับ
กดตรงนั้นใช่ไหมคะ
ครับครับครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ประมาณนั้นครับ โอเค อ่านี่จบขั้นตอน น้ำดิบจะเข้ามาหาสารกรองแมกกานีส
ค่ะ
ระบบจะล้าง auto ทุกสามวัน พอล้างเสร็จปุ๊บก็จะมาหาคาร์บอน คาร์บอนก็เจ็ดวันล้างครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เรซินก็ประมาณสิบห้าวันล้างครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ครับระบบล้าง auto ทั้งหมดครับอ่าโอเคอาจารย์ถามได้เลยครับ
ค่ะ เราเราตั้งไว้ที่แปดโมงใช่ไหมคะ
ใช่ตัวนี้แปดโมงอ่ะแปดโมงแปดโมงตรงอันนี้แปดโมงยี่สิบ
แปด ค่ะ
ครับ อันนี้ประมาณแปดเก้าโมงเก้าโมงเช้า
ถ้าถ้าช่างจะตั้งให้สักประมาณ เครื่องแรกนี่เป็น เก้าโมงสิบโมงได้ไหมคะหรือไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าถ้าแดดจะดีๆเผื่อช่วงหน้าที่แดดดีๆเขาจะอยู่ประมาณสิบโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ครับ อ่าได้ครับ
จะได้เวลาใช้งานเครื่องจะได้เผื่อถ้าไปหน้าฝนนะคะ
ครับ
อ่าปริมาณพลังงานอาจจะไม่พอตอนตอนประมาณแปดโมงเงี้ยค่ะ
ครับโอเค
ตั้งตั้งตั้งให้สักประมาณสิบโมงได้ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวให้ให้ทางทีมงานเข้ามาแก้ไขเวลาให้อ่าโอเคครับผมครับ
ได้ขอบคุณค่ะ
พอผ่านเรซินก็จะมาหาเครื่องกรองด้วยระบบ อาร์ โอ อันนี้กรองกำลัง หกพัน ลิตรต่อวันกรองเสร็จก็เข้าไปเก็บในแท้ง ครับ
ค่ะ
อ่า แต่เครื่องจะทำงาน auto เมื่อน้ำเต็มเครื่องจะตัด auto ครับ
อืม
โอเค เราก็มาดูทางนี้ครับ หาปั๊มจ่ายอีกรอบหนึ่งครับ ปั๊มตัวนี้จะสูบน้ำดื่มเข้าไปหาตู้น้ำเย็นครับในกรณีที่น้ำหมดแท้งปั๊มจะตัด auto เราต้องมากด
ค่ะ
reset เพื่อให้ปั๊มทำงานใหม่
ค่ะ
โอเค
รู้สึกดีใจค่ะดีใจแล้วก็ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะที่ทางมูลนิธิที่ทาง หลวงปู่ท่านเมตตาโรงเรียนนะคะเพราะว่าหนึ่งเด็กนักเรียนเราจะได้ดื่มน้ำดื่มที่สะอาดนะคะ แล้วก็ผ่านการกรองแล้วก็ได้ได้มาตรฐานเพราะน้ำฝนน้ำที่เด็กดื่มที่โรงเรียนปกติจะเป็นน้ำฝนเราจะลองน้ำฝนให้ดื่มแต่น้ำฝนถ้าเกิดปีไหนแล้งน้ำในถังก็ไม่มีเด็กก็จะดื่มน้ำประปาภูเขา ที่ผ่านมานะคะแต่ตอนนี้ ทางมูลนิธิได้นำเครื่องกรองน้ำได้นำน้ำที่สะอาดมาให้รู้สึกขอบคุณนะคะแล้วก็ดีใจมากค่ะดีใจแทนเด็กๆดีใจแทนชุมชนนะคะชาวบ้านที่นี่ที่เราจะได้มีน้ำดื่มที่สะอาดได้ดื่ม เห็นเครื่องแล้วดีใจมากไม่คิดว่าจะเป็นได้เครื่องใหญ่แล้วก็ มีคุณภาพขนาดนี้ค่ะ
ขอกราบนมัสการหลวงปู่เป็นอย่างสูงที่ ให้โอกาสกับโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารห่างไกลที่ขาดน้ำขาด เครื่องอุปโภคบริโภคก็ ในผมในฐานะของตัวแทนของคณะครูนักเรียน โรงเรียนวัดป่าถ้ำภูเตยและชาวบ้านภูเตยก็ขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ
ปลื้มใจแทนลูกหลานโรงเรียนบ้านเมืองสองท่อนะครับ ที่จะได้ดื่มน้ำสะอาดเพราะว่าโรงเรียนเป็นโรงเรียนที่ มีปัญหาที่ผู้บริหารก็รู้ดีว่าเราขาดแคลนเรื่องน้ำดื่มน้ำใช้อยู่แล้วซึ่งเราก็ได้รับ ความกรุณาจากหลายๆหน่วยงานแต่มันมาก็ลักษณะที่ว่าพอประเดประดังจะให้ยิ่งใหญ่ดีเหมือนอย่างนี้เหมือนที่ผมผมบอกว่าผมประทับใจมากเนี่ยนะคือมันคุ้มอะครับมันคุ้มกับการให้มากเลยนะครับ ก็อย่างที่ พาพวกเราไปดูอะนะก็อย่างที่พาพวกเราไปดูว่าตรงนั้นเราได้รับงบประมาณทั้งสอง สองหน่วยงานซ้อนทั้งเป็นหน่วยงานเอกชนนะแต่นี้ก็เหมือนกันเป็นหน่วยงานเอกชน มาแล้วมันมันมันฟูลมันเต็มนะเต็มที่เลยนะครับยินดีครับขอบคุณมูลนิธิมากเลยครับ ครับก็ขอ กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับที่กรุณา ให้ลูกหลานโรงเรียนบ้านเมืองสองท่อได้มีน้ำดื่มน้ำใช้ที่สะอาดแล้วก็คิดว่าจะเพียงพอ <laughs> ในอนาคตนะครับ เราก็จะได้ เห็นความสุขของลูกหลานมาเรียนไม่ขาดแคลนน้ำดื่มน้ำใช้นะครับขอบพระคุณมากนะครับรวมทั้งผู้ให้การสนับสนุนที่ จะมีต่อหรือไม่มีต่อนะครับเรายินดี ต้อนรับยินดีรับใช้นะครับยินดีที่จะดูแลให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม
ก็วัตถุประสงค์ก็อันดับแรกเนี่ยหลวงปู่ท่านดำริเรื่องช้างป่านะ แล้วก็ช้างป่ามีคุณค่ากับแผ่นดินกับประเทศชาติแล้วก็กับศาสนามันโยงกันมาหลวงปู่ท่านก็พิจารณาดูว่าทำอย่างไรให้คนเนี่ยนะอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้ คุณภาพของน้ำดั้งเดิมเนี่ยมันก็มีปัญหาเรื่องมลภาวะเช่นพื้นที่บริเวณเนี้ย ก็เป็นแหล่งแร่ตะกั่วคราวนี้การที่เราจะสร้างเยาวชนให้เข้มแข็งเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ เด็กเนี่ยก็จะต้องได้รับอาหารที่มีสุขอนามัยแล้วก็เจริญเติบโตไปโดยมีทิศทางมีผู้หลักผู้ใหญ่มีครูบาอาจารย์กำกับสั่งสอนนะแล้วก็อยู่กับร่วมกับสิ่งแวดล้อมได้รักรักถิ่นบ้านเกิดตัวเองมันก็จะเป็นภาพรวมที่เป็นลักษณะของบวรครับ
เราเราคิดครั้งแรกแล้วว่าหมู่บ้านที่มีผลกระทบกับช้าง เราจะไปทำงานเพื่อจะให้ชาวบ้านเขาเข้าใจเรื่องของช้าง ให้มันเป็นส่วนหนึ่งของช้าง วันนี้ช้างเราก็สำคัญนะ ที่แรกมันก็อยู่ที่ตำบล ห้วยขยงพอเราเข้าไปทำงานตำบลห้วยขยงมันก็ขยับมาตำบลท่าขนุนตำบลหินดาด ตำบลพุน้ำร้อนอ่าแล้วก็ไปทำงานทางนี้ <laughs> มาตอนนี้ช้างขยับขึ้นไปตำบลชะแลฉะนั้นเราก็เลยต้องขึ้นไปทำงานที่ตำบลชะแล <laughs> มันนี่ครบแล้วป่ะนี่ ครบทุกตำบลแล้ว <laughs> ช้างก็ขึ้นไปอยู่ทางนู้นพอดี ที่แรกเราก็ไม่ยังไม่คิดว่าจะข้ามขึ้นไปทำงานทางนู้น เราก็ยังทำอยู่ทางนี้ ก็เลยพอดีมีช้างก็เลยให้คนขึ้นไปสำรวจไปทำอะไรต่ออะไรก็เลยก็ไปดู ทุกวันนี้มันทำด้วยความยากลำบาก ไม่ได้มีคนสนับสนุนอะไรมากมาย อาศัยเก็บเงินเก่ามาใช้ตั้งแต่สมัยเราไปสวดมาติกาเป็นพระหนุ่ม ก็มีคนสนับสนุนบ้างแต่ก็ไม่มากไม่ไม่ถึงกับที่ว่าเหลือเฟือ